หลับเร็วๆตอนเช้าได้ไปซื้อข้าวเนาะ เออ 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 ฮะ หลับเร็วๆดีกว่าเนาะ นี่เที่ยงคืนครึ่งแล้ว หมูยังไม่หลับเลย เออ หลับเร็วๆตอนเช้าป่าป๊าได้ไปซื้อข้าวเนาะ เนาะ เออ เด็กอะไรขี้โม้ โม้ทั้งคืนไม่หลับไม่นอน หืม ขี้โม้จังเลย เนาะ เด็กอะไรขี้โม้จังเลย ฮะ เด็กอะไรขี้โม้จังเลย อืม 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 จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อืม อืม นอนแล้วเนาะ หลับเนาะ หลับแล้วเนาะ เออ หลับดีกว่าเนาะ